สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะร้องเพลงไทยนะคะ หนูได้ยินมาที่แม่ แม่ฟังมาหนูก็จำมาแค่หนูนึงนะคะ มันเริ่มอย่างนี้ ขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ แล้วก็เริ่มต่อ หนูไม่รู้ต่อนะคะ หนูมีตุ๊กตาสองตัว หมูกับม้านะคะ นี่หมามันร้องอย่างนี้ <laughs> นี่หมาตัวนี้ แล้วก็หมู แต่แค่หมูเล็กๆ มันร้องอย่างนี้ อ้อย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 นี่หมูน่ารักไหมนี่จมูกเลย และก็พูดอีก หิมะตกเต็มเลยตรงนู้น เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้หนูจะเล่นอีก แล้วก็หัวทิ่มอีกนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย